ความร่วมมือของบุคคลสำคัญในวงการอินเทอร์เน็ตของทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะคะ ทั้งจากภาครัฐ ภาคการศึกษา ภาคเอกชน โดยมีหน่วยงานที่เป็นเจ้าภาพหลักค่ะ ได้แก่กระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะคะ สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ มูลนิธิ Internet Society หรือว่า ไอ ซอค นะคะ และสมาคมผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตไทย ร่วมกับหน่วยงานพันธมิตรอีกหลากหลายหน่วยงานค่ะ ที่มามีส่วนร่วมเพื่อที่จะพัฒนาอินเทอร์เน็ตของประเทศไทยร่วมกันนะคะ และเพื่อให้ทุกท่านได้ทราบถึงที่มาที่ไปของการจัดงานในครั้งนี้นะคะ ในลำดับต่อไปนี้ค่ะ ดิฉันขอกราบเรียนเชิญ ดรทวีศักดิ์ กออนันตกูล ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ ขึ้นกล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีขอกราบเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านประธานในพิธี รองปลัดกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร นายจำนงแก้วชฎา ผมนายทวีศักดิ์ กอนันตกูล ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ ในนามของตัวแทนคณะผู้จัดงาน inet Bangkok สองพันสิบสาม มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสต้อนรับท่านรองปลัดกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร และขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีการเปิดงานประชุมสัมมนาในครั้งนี้ โดยผมใคร่ขอเรียนรายละเอียดและความเป็นมาของความและความสำคัญของการจัดงานดังต่อไปนี้ งาน inet Bangkok สองพันสิบสาม เป็นงานที่เกิดจากความร่วมมือร่วมใจของหลายหน่วยงาน ประกอบด้วยผู้จัดงานหลัก สี่ องค์กร คือ หนึ่ง กระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร โดยสำนักงานรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์ และสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ สอง กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ สาม สมาคมผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตไทย และ สี่ มูลนิธิ Internet Society หรือ ไอ ซอค ซึ่งเป็นองค์กรระดับนานาชาติที่ทำงานด้านอินเทอร์เน็ตมายาวนาน นอกจากนี้เราได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานพันธมิตรอื่นๆอีกมากมาย ทั้งในเรื่องการส่งบุคลากรมาร่วมทำงาน และการสนับสนุนเงินทุนเพื่อจัดงานในครั้งนี้ โดยการประชุมสัมมนาในวันนี้มีวัตถุประสงค์ เพื่อเป็นเวทีเสวนาวิชาการในเรื่องเกี่ยวกับพัฒนาการและบทบาทของอินเทอร์เน็ต ที่มีต่อการพัฒนาเศรษฐกิจสังคม และวิถีชีวิตของผู้คนในประเทศ และผลักดันให้เกิดการรวมตัวของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการพัฒนาการใช้อินเทอร์เน็ต ทั้งจากภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคการศึกษาและภาคประชาชน โดยมุ่งหวังว่า ผลการจัดงานนอกจากจะได้พันธมิตรทางด้านอินเทอร์เน็ตในต่างประเทศที่มีศักยภาพสูงแล้ว จะยังก่อให้เกิดกลุ่มเครือข่าย เพื่อขับเคลื่อนพัฒนาอินเทอร์เน็ต ของประเทศไทยที่เข้มแข็ง และสามารถผลักดันให้เกิดการทำงานที่เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมได้ขึ้นต่อไป สำหรับรายละเอียดของงาน inet Bangkok สองพันสิบสาม จัดขึ้นในหัวข้อ The Internet: The Power to Create หรืออินเทอร์เน็ต พลังงาน พลังแห่งการสร้างสรรค์ โดยมีทั้งส่วนที่เป็นการสัมมนาและนิทรรศการ เน้นการนำเสนอใน สี่ ประเด็นหลัก คือ หนึ่ง โครงสร้างพื้นฐานอินเทอร์เน็ตและเทคโนโลยีที่เกี่ยวที่เกี่ยวข้อง สอง การสร้างและประยุกต์ใช้นวัตกรรม ในโลกอินเทอร์เน็ต เพื่อให้ตอบสนองความต้องการของผู้ใช้อย่างแท้จริง ทั้งในรูปแบบการใช้งานในระดับองค์กรและระดับปัจเจกบุคคล สาม ความท้าทายและความกังวลที่เกิดขึ้นในสังคมข้อมูลข่าวสารและเศรษฐกิจยุคดิจิทัล และ สี่ อนาคตของอินเทอร์เน็ตที่เกี่ยวข้องกับการลดช่องว่างด้านดิจิทัลและการวิจัยพัฒนาไปสู่อนาคต และในโอกาสนี้เป็นเวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเรียนเชิญท่านรองปลัดกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ได้กล่าวต้อนรับ ผู้เข้าร่วมประชุมสัมมนาในวันนี้ และกล่าวเปิดงาน inet Bangkok สองพันสิบสาม The Internet: The Power to Create ขอบคุณครับ
ขอขอบพระคุณดรทวีศักดิ์ กออนันตกูล ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติที่ขึ้นกล่าวรายงานนะคะ และลำดับต่อไปค่ะ ขอกราบเรียนเชิญ ท่านจำนงแก้วชฎารองปลัดกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ขึ้นกล่าวเปิดงาน inet Bangkok สองพันสิบสาม ค่ะ กราบเรียนเชิญค่ะ
ท่านที่ปรึกษา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารท่านดรประสงค์ปานิชพงษ์คลัง ท่านผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติท่านผู้บริหาร Internet Society ท่านนายกสมาคมผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตไทยท่านผู้อำนวยการสำนักงานรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์องค์การมหาชน ท่านผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์องค์การมหาชนท่านผู้บริหารระดับสูงขององค์กรภาครัฐภาคเอกชน ท่านผู้มีเกียรติและท่านสื่อมวลชนทุกท่านครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้มาเป็นประธาน ในพิธีเปิดงาน inet Bangkok สองพันสิบสาม ในวันนี้นะครับซึ่ง ก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับที่เข้ามาร่วมงานในวันนี้และขอแสดงความยินดีเป็นอย่างยิ่งกับการจัดงาน inet Bangkok สองพันสิบสาม ในหัวข้อ The Internet The Power to Create ในครั้งนี้นะครับก็ นับได้ว่าการจัดงานนี้ เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันเป็นอย่างมากนะครับ เราก็คงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่า อินเทอร์เน็ต ในปัจจุบันเนี่ยได้เข้ามามีบทบาทในชีวิต ประจำวันของเรา เกือบทุกคนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การใช้อินเทอร์เน็ต เพื่อการสร้างองค์ความรู้ เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศนะครับ เป็นที่ยอมรับกันแล้วนะครับว่าอินเทอร์เน็ตเข้ามาเปลี่ยนแปลงวิถี ชีวิตของคนทั่วโลกทั้งทางด้านการเมือง เศรษฐกิจ สังคมสิ่งแวดล้อมและสิ่งอื่นๆอีกมากมาย การเปลี่ยนแปลงของอินเทอร์เน็ตในช่วงเวลา สามถึงห้า ปีที่ผ่านมานี้เร่งร้าวและถาโถมเข้ามา จนหลายหลายคนหลายประเทศตั้งตัวไม่ติด เพราะมันมาเข้ามาปรับเปลี่ยนทฤษฎีที่มีอยู่เดิมกับทุกด้านนะครับ พลังหรือสิ่งที่จะทำให้ให้เราได้เปรียบหรือได้ประโยชน์ ก็มีอยู่ทางเดียวก็คือการสร้างสรรค์ หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า create นะครับแน่นอนว่า กระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารหรือกระทรวง ไอ ซี ที ของเราเนี่ยนะครับคงไม่สามารถที่จะ ไป สร้างผลงานหรือสร้างสรรค์ในรูปแบบต่างๆได้มากนะครับ สิ่งเดียวที่กระทรวง ไอ ซี ที ได้สนักและดำเนินการได้อย่างต่อเนื่องก็คือการสร้าง Ecosystem หรือภาวะแวดล้อมของการใช้อินเทอร์เน็ตในบ้านเราให้เอื้อต่อการสร้างสรรค์มากที่สุดนะครับ การสร้างโอกาสของการสร้างสรรค์แบบเท่าเทียมด้วยการสร้างโครงสร้างพื้นฐานด้านต่างๆจึงได้ดำเนินการผ่านโครงการต่างๆมากมายดังเช่นว่าโครงการ ติดตั้ง Wi-Fi ฟรีในที่สาธารณะนะครับการโครงการ ไอ ซี ที ชุมชนของกระทรวงนะครับโครงการติดตั้งระบบ Wi-Fi ในโรงเรียนทั่วประเทศโครงการ One Tablet per Child ที่ให้เด็กทุกคนมีแท็บเล็ตสำหรับการเรียนรู้ผ่านอินเทอร์เน็ต โครงการ Education App Store ที่จะสร้างคลังเนื้อหาการเรียนในแต่ละชั้นผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ นอกจากนี้ โครงการปรับเปลี่ยนเว็บไซต์ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนทั่วประเทศให้เป็นระบบ ไอ พี วี ซิก การสร้างเครือข่ายระบบสารสนเทศภาครัฐหรือจินเพื่อเชื่อมโยงหน่วยงานภาครัฐเข้าด้วยกันตลอดจนการเป็นซุปเปอร์จิน ที่กำลังเริ่มต้นในปีนี้ ก็จะทำให้เครือข่ายนี้ขยายไปยังทั่วภูมิภาคแบบเท่าเทียมกันมากขึ้นนะครับหรือล่าสุดการจัดตั้ง Government Cloud หรือ G-Cloud รวมไปถึงการเตรียมเปิดตัวเว็บไซต์ data dot go dot th หรือ apps dot go dot th เพื่อเป็นศูนย์กลางข้อมูลภาครัฐ และเป็นศูนย์กลางของแอปพลิเคชันภาครัฐ เพื่อให้ผู้ใช้บริการ ทั้งภาคประชาชน ธุรกิจเอกชน รวมถึงหน่วยงานราชการสามารถเข้าถึงข้อมูลภาครัฐได้ง่ายขึ้นและนำไปใช้ต่อยอดให้เกิดประโยชน์สูงสุด ลดความซ้ำซ้อนของข้อมูล และส่งเสริมการสร้างสรรค์นวัตกรรมเพื่อพัฒนาสังคม และเศรษฐกิจของประเทศ การพัฒนายังรวมถึงการทบทวนกฎหมายกฎระเบียบที่ส่งเสริมและดูแลการใช้อินเทอร์เน็ตและการส่งเสริมการทำธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อให้สภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับการใช้อินเทอร์เน็ตปลอดภัย มีกลไกคุ้มครองและสร้างความเชื่อมั่นในการทำธุรกรรมออนไลน์ซึ่งจะส่งผลทางตรงต่อการเติบโต ของเศรษฐกิจดิจิทัล นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่กระทรวง ไอ ซี ที เข้าไปสร้างระบบ ecosystem ที่ดีให้เกิดขึ้น แต่ขณะเดียวกัน ความท้าทายใหม่ๆอันเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีและการเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมสังคมและเศรษฐกิจ ทำให้เราวางยุทธศาสตร์ ไอ ซี ที ของประเทศหยุดนิ่งไม่ได้การเผชิญหน้ากับความท้าทายดังกล่าวจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องได้รับความร่วมมือร่วมใจจากทุกภาคส่วน เพื่อให้เราสามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้เกิดประโยชน์สูงสุด สามารถแก้ปัญหาของประเทศได้ตรงประเด็น ตอบสนองความต้องการของประชาชนได้อย่างแท้จริง การปรับเปลี่ยนระบบการจัดซื้อจัดจ้างเพื่อให้สอดรับกับระบบ Cloud Computing ที่จ่ายเท่าที่ใช้หรือ Pay per use ของภาคราชการก็จำเป็นต้องนำมาขบคิดและหาทางออกว่าจะร่วมกันอย่างไร การบริหารจัดการกับข้อมูลขนาดใหญ่ที่เกิดขึ้นด้วยเทคโนโลยี Big Data ที่ทุกคนนำมา นำข้อมูลมากองรวมกันเพื่อร่วมกันใช้ประโยชน์ ในเมื่อมันเป็นของกลางและเป็นสาธารณะมากขึ้น แล้วส่วนนี้ใครจะรับผิดชอบนะครับ การเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีไปสู่เว็บ อาร์ ที ซี แม้จะยังใหม่และทำให้หลายฝ่ายกังวล แต่ก็สร้างโอกาสให้กับผู้ที่เข้าถึงก่อน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ท้าทายนะครับ ปัญหาเหล่านี้ล้วนแต่ ต้องใช้การสร้างสรรค์ในการวางแผนรับมือ ซึ่งจำเป็นต้องใช้ power to create อย่างมาก ผมเชื่อว่าเวที inet Bangkok สองพันสิบสาม ที่ทุกท่านเข้าร่วมในครั้งนี้ จะเป็นจุดร่วมในการสร้างสรรค์หาคำตอบและกำหนดยุทธศาสตร์ต่างๆ เหล่านี้ออกมาได้ ผมจึงมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้เห็นความพยายามในการรวมพลังของทุกฝ่าย ในการจัดงานวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานองค์กรที่มาร่วมจัดงาน หรือผู้เข้าร่วมประชุมสัมมนา inet Bangkok สองพันสิบสาม ทุกท่าน และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะสามารถบูรณาการการทำงานในอนาคต เพื่อการพัฒนาอินเทอร์เน็ตของประเทศไทยไปด้วยกัน บัดนี้ ได้เวลาอันสมควร ผมขอเปิดงาน inet Bangkok สองพันสิบสาม และขออำนวยพรให้งานนี้ประสบความสำเร็จ ตามเจตจำนงทุกประการ ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ และขอกราบเรียนเชิญท่านจำนงแก้วชฎาอยู่บนเวทีกับเราก่อนนะคะ เรากำลังจะเริ่มทำพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการนะคะดิฉันขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารเพิ่มเติมดังรายนามต่อไปนี้ค่ะ ขอกราบเรียนเชิญขึ้นสู่บนเวทีนะคะ นาวาอากาศเอกรองศาสตราจารย์ดรประสงค์ ปราณีตพลกรังที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารค่ะ And I also would like to invite Miz Sophie Maddens, the Senior เรียนเชิญศาสตราจารย์ดรกาญจนากาญจนสุดรองประธานมูลนิธิศูนย์สารสนเทศเครือข่ายไทย ดรศักดิ์เสกขุนทศผู้อำนวยการสำนักรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์องค์การมหาชนค่ะ และก็เรียนเชิญคุณสุรางคณาวายุภาพผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์องค์การมหาชนค่ะ คุณอนันต์แก้วร่วมวงนายกสมาคมผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตไทย และคุณมรกตกุลธรรมโยธิน รองอุปนายกสมาคมผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตไทยค่ะ ขอเรียนเชิญท่านเหล่านี้นะคะ ขึ้นมาสู่บนเวที อีกสักครู่เราจะทำพิธีเปิดพร้อมๆกันที่แท่นพิธีเปิดนี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวดิฉันจะนับถอยหลังจาก ห้า ไปจนถึง หนึ่ง นะคะ ตอนนี้แต่ละท่านก็มีแท่นอะคริลิกนะคะ ที่เดี๋ยวจะใช้ทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะคะ Alright, I'm going to count down from five to one. Five, four, three, two, one. ขอเสียงปรบมือให้กับพิธีเปิดอย่างเป็นทางการค่ะ และขณะนี้นะคะ งาน iNet Bangkok สองพันสิบสาม ก็ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วณบัดนี้นะคะ โอกาสนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารทุกท่านนะคะ ที่อยู่บนเวทีนี้นะคะ ถ่ายภาพร่วมกันนะคะ ซึ่งดิฉันจะขอเรียนเชิญอีกหนึ่งท่านเพิ่มเติมนะคะ ตอนนี้คุณอนันต์แก้วร่วมวงอยู่บนเวทีกับเราแล้วนะคะ นายกสมาคมผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตไทย เราจะถ่ายภาพร่วมกันนะคะช่างภาพอยู่ด้านหน้านี้นะคะ ช่างภาพบอกว่าขอขยับไปข้างหน้านิดนึงนะคะ จะได้ได้ภาพสวยๆครบถ้วน ในวันนี้ยังมีงานสัมมนาที่น่าสนใจนะคะ หลังจากพิธีเปิดนะคะ ก็จะมี Plenary Session Internet the Power to Create นะคะ ซึ่งก็ได้รับเกียรติจากวิทยากร ผู้เชี่ยวชาญทางด้านคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตและด้านไอทีหลากหลายท่านด้วยกันนะคะ และในภาคบ่ายก็ยังมีการสัมมนาที่น่าสนใจอีกหลายหัวข้อนะคะ ซึ่งทุกท่านก็คงจะได้รับ